วิธีทดสอบว่าเห็ดจะกินได้หรือกินไม่ได้ เราก็เอาเห็ดมาให้กิ้งกือกินดูก่อนนะคะ ถ้ากิ้งกือกินได้แสดงว่าคนก็กินได้ ตอนนี้เห็ด กิ้งกือกำลังกินเห็ดอยู่แสดงว่าเห็ดเห็ดนี้
เห็ดแหว่ง
เห็ดแหว่งไปแล้วกิน กินได้นะคะ
พิสูจน์ง่าย
พิสูจน์ง่ายๆเลย มันกำลังกินอยู่
ๆได้ได้ได้
อันนั้น
ได้ไม่หรอก